นายแพทย์ปฐมสวรรค์ปัญญาเลิศ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการ พร้อมด้วยดรจันเพ็ญ เมฆาอภิรักษ์ รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการ และคณะ ร่วมติดตามศาสตราจารย์ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรืออว พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว ศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงอว และคณะผู้บริหารกระทรวงอว ลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงาน โครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้กับประเทศหรือ ยู ทู ที โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ที่ตำบลบ้านกลุ่ม อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยทางด้านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการกล่าวว่า ทางด้านกรมวิทยาศาสตร์บริการนำเทคโนโลยีการผลิตอาหารสำเร็จรูปพร้อมบริโภคในถุงดีท็อกซ์และเทคโนโลยีเครื่องกรองน้ำเพื่อผลิตน้ำสะอาดและปลอดภัย ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ของอำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยกองเทคโนโลยีชุมชนได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวสำเร็จรูปและไก่ทอดกระเทียมในถุงรีท็อกซ์โดยผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อด้วยความร้อน โดยใช้เครื่องฆ่าเชื้อชนิดฉีดพ่นไอน้ำร้อน ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการสเตอริไลซ์จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดเชื้อจุลินทรีย์ ปราศจากวัตถุกันเสีย มีอายุการเก็บรักษาได้อย่างยาวนาน รวมถึงการส่งมอบเครื่องกรองน้ำที่พัฒนาให้สามารถกรองสนิมเหล็ก ตะกอน กลิ่น คลอรีน หินปูน หรือความกระด้างในน้ำที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภคได้ โดยผ่านท่อกรองบรรจุสารกรองสนิมเหล็ก ท่อกรองบรรจุถ่านกัมมัน ท่อกรองบรรจุเรซิน แล้วผ่านเข้าสู่ระบบกรองใส และระบบกรองฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง ยู วี ผลิตออกมาเป็นน้ำสะอาดและปลอดภัย โดยเครื่องกรองน้ำนี้สามารถกรองน้ำได้ถึง ห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมง เพื่อให้ประชาชนในละแวกใกล้เคียง ได้นำน้ำไปใช้ในการอุปโภคบริโภคได้อย่างปลอดภัย และเพื่อช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมณเวลานี้ด้วย